สวัสดีนะคะ มื้อนี้แหละน้อยพามาเบิ่งฝูงแกะค่ะนะคะ ดูฝูงแกะนะคะ ฝูงแกะท้ายหมู่บ้านเหมือนเดิมนะคะ ท้ายหมู่บ้านเหมือนเดิมดูสินะคะ ปั่นจักรยานมาดูท้ายหมู่บ้านนะคะ มื้อนี้พามาเบิ่งฝูงแกะนะคะ แกะไปไหนหมดแล้วล่ะนะคะ ดูสิ ฝูงแกะ เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆนะคะ ดูใกล้ๆก็ได้นะคะ ธรรมชาตินะคะ อยู่กับธรรมชาตินะคะ มื้อนี้ก็บ่ได้ไปเฮ็ดงานอีกนะคะ วันนี้ก็วันพุธแล้วไม่ได้ไปทำงาน มื้อวานก็วันอังคารก็ว่าจะไปเฮ็ด เพิ่นก็ว่ามันหนาว เพิ่นบ่ให้ไป มามื้อนี้ เจ้าของเพิ่นก็โทรมาอีกว่ามื้อนี้ก็หนาวบ่ต้องมาว่าซั่น ไปมื้ออื่นเด้อว่าซั่น เพิ่นบอกนะคะ เพิ่นบอกว่าไปเฮ็ดงานมื้ออื่น แต่ว่าฮอดมื้ออื่นแท้ๆเพิ่นสิโทรมาว่าจั่งใดก็บ่รู้นะคะ ก็สำบายดีนะคะ เฮ็ดงานกับคนรู้ใจเนาะ เฮ็ดงานกับคนกันเองนะคะ ดูสิ ดูฝูงแกะนะคะ สบายสบายชิลๆนะคะ ดูสินะคะ เฮาก็มีเวลาได้มาเลาะมาลองเนาะ เลาะนะเบิ่งนั่นเบิ่งนี่นะคะ เลาะนำหมู่บ้านก็โอ้ยสุดยอดแล้วนะคะ ของชีวิตนะคะ ดูสิธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติสวยงามจริงๆ สบายดีไหมลูก Wie geht es dir? ถามแกะนะคะ อันนี้คือคนบ้านะคะ คือคนบ้าถามแกะนะคะ แต่ว่าแกะก็น่าสิรู้เรื่องนะ เบิ่งเขาเบิ่งเฮาด้วยน่ะ เห็นบ่นะคะ เขาบางตัวเขาตอบมานะคะ อันนี้เขาคิดไปเองเนาะ คิดไปในทางที่ดี เขาก็ว่าเขาสำบายดีนะคะ แม่นบ่คะ ธรรมชาติ โอ้ย สวยงามค่ะ ดูสิ ท้องฟ้าก็สวย เห็นไหมคะ ฝูงแกะอยู่นี่ประมาณจักร้อยเนาะ หลายร้อยอยู่เด้เนาะ หลายร้อยอยู่นะ หลายร้อยตัวอยู่นะ มีทั้งแกะดำแกะขาว แต่ว่าแกะดำอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แกะดำมีอยู่แปดตัวนะคะ นอกนั้นแกะขาวหมดนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปดูฝูงเก้งนะคะ จะพาไปดูฝูงเก้ง วันนี้คลิปนี้เราดูฝูงแกะไปก่อนนะคะ อันเสียงแกะฮ้องนี่มันจะคือจั่งเสียงเด็กน้อยฮ้องหาพ่อหาแม่เนาะ ฮ้องหาแม่ล่ะไป แบบที่ว่าเว้ายังบ่ชัดจั่งซี้นะ เขาจะฮ้องหาแม่ แม่จั่งซี้นะ โอเคนะคะ คลิปนี้คลิปสั้นๆ นะคะ ถ้าชอบธรรมชาติก็กดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะคะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ จะพามาดูธรรมชาติอย่างนี้นะคะ บ่ต้องซีเรียสอิหยังมากมายนะคะเนาะ ง่ายๆ ชิวๆ ง่ายๆ กับชีวิต กินง่ายอยู่ง่าย ชีวิตก็ง่ายๆ นะคะ ไปละค่ะ Tschüss.